ดินสวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆหม่องบ่อนครับ
สวัสดีครับบ้าบอยเดลิที่อีสานครับ
กำลังสิพากันไปหาหน่อไม้ล่ะครับขี่รถผ่านทางพี่น้องเบิ่งครับ เห็ดปวกไก่น้อยเต็มโพดมีแต่ดอกใหญ่ๆเดี๋ยวบ่าวดินสิให้พี่น้องเบิ่งครับ สิเก็บไปหมกแซ่บๆครับพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อยเกิดแต่หัวปีครับโดนฝนเพิ่นออกดอกแบบใหญ่เลยครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับสวัสดีครับ
เก็บจุ่มหนึ่งกับบ่หมด
เต็มโพนพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เห็ดปวกไก่น้อยเยอะแยะเลยครับเกิดแต่หัวปี
เขาเก็บให้มันสะอาดสะอาดเขาตัดขาออกครับพี่น้อง
เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พูดนะ
บางคนเขาเจ้าก็บ่สนใจเลยครับผมขี่รถ
ดอกใหญ่ดอกงามอ้อมโพนเลยครับโอ้ยฟังผีมั้งเนี่ย มางามแท้ พูดนะ พี่น้องมางามแห้งครับพี่น้องครับ พูดพูด
เห็ดอันนี้มันต้องดึงขาขึ้นแบบนี้นะครับ ดึงขึ้นสูงๆครับ
เกิดอ้อมโพนอ้อมดงเลยครับพวกนี้
มันจะยิ่ง
โพนหน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้องผมเบิ่ง พูด
เล่นเอาครับ
ติโถ เดี๋ยวบ่าวดินสิเก็บแล้วครับ
โอ้พี่น้อง
เบิ่งเลยครับ โอ้ย ไปต้องอ่อนซ่อนพี่น้องครับพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยขาบักใหญ่เลยครับ บ่าวดินสิตัดขาไปเลยพี่น้องมันจังบ่หัดครับ นี่ ตัดขาไปเลย เก็บไปหมกกินแซ่บๆนัวๆเลยครับ <laughs> เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เก็บ หายากอยู่ด้วยครับเห็ดปวกไก่น้อยสิ ดอกขาใหญ่ขนาดนี้มัน สิเก็บง่ายครับพี่น้องครับ บ่าวดินกับบ่าวบอยกำลังสิไปหาหน่อไม้แล้วครับตอนนี้ก็6 โมงกว่าครับ ถ้าแม่ๆอยู่ทางบ้านเพิ่นมาเก็บเพิ่นก็สิค่อยเก็บ
คอย
ค่อยเล็มผู้เฒ่าเพิ่นมาเห็นเพิ่นสิค่อยเก็บค่อยเล็มครับ
แล้วมันมาเห็น คอยเล่นเอาด้วยครับ
ค่อยเล็มพอได้หมกครับ ผู้เฒ่าบ้านเฮาก็มักกินมักหมก
หาหน่อไม้แล้วครับพี่น้องมาเห็นเห็ดขอนครับ
บ่าวดินก็สิเก็บเอาเบิดทุกดอกเด้อพี่น้อง
ยัง ไปกินก่อนครับอันดับแรก
ดอกได้หน่อยบ่าวดินก็บ่เอาครับมัน เล็มเอายากครับ
ได้อย่างนึงได้อย่างนึงครับเมื่อบาท
จังซี่แหละครับอีสานบ้านเฮาครับมีของอยากของกินพอฮอดฤดูฝนบ้านบ่าวดินก็ ถือว่า อุดมสมบูรณ์ครับ นี่ครับ แน่พี่น้อง โค่นหน่วยใหญ่ๆมีแต่เห็ดปวก พูดนะ ขาเอ้ยนี่หรือขา เห็ดปวกไม่ใส่ขาคน นี่ครับพี่น้องผม ตัดขาปดๆดอกมัน ดอกงามเนาะบ่าวบอย
เขา
พูดนะพี่น้อง
หาชื่ออันใส่หลัง
นี่ ขาวจุนพูนเลยพี่น้อง
เขาก็เน้นใส่มือห้องนี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดปวกน้ำบาวดินมาบอยเด้อครับ พูดนะ ขาเพิ่นครับ ปานเห็ดเข็ม แต่เห็ดเข็มที่เขาเจ้าว่างขายอยู่ในหางมันก็บ่หอมคือเห็ดปวกบ้านเฮาเด้พี่น้อง
เด็ดอยู่สิกินห่วยๆครับผมพี่น้อง
เบิ่งแน่ครับ คุณบ่าวบอยเก็บอยู่ฟังคุณครับ
มาได้ครับผมพี่น้องครับ
ตอนซ่อนพี่น้อง
ซ่อนดี
คันแม่นเห็ดปวกใหญ่เนี่ยบ่าวดินเอาเสียมงัดเสียมงัดแล้วเด้พี่น้อง อันนี้เห็ดปวกน้อยๆนี่เก็บแห้งบ่ได้ครับ เพิ่นจะหักครับ
เดี๋ยวเขาจะมุนเอลี่ตั้งแต่บ่ทันได้ยำ
ผู้ใดเก็บได้นี่ถือว่า ใจเย็นเติมครับการเก็บเห็ดปวกไก่น้อยนะครับ กำลังสิไปหาเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ยมาเห็นเห็ดปวกไก่น้อยก่อน
กำลังไปหาหน่อไม้กันวันนี้
เอ้ยกำลังสิไปหาหน่อไม้เว้าผิดครับ <laughs> เว้าผิดเว้าผิด
สั่นกับแม่เราผิดตัวละลูกติ
สวยๆเลยครับ นี่ ดึงเอาเป็นจุ่มๆเลย หากเขาก็ตัดเอาไว้มองเก้าครับเพื่อให้เพิ่นเกิดเสื้อต่อไปครับ อีสานบ้านบ่าวดิน มีของอยากของกิน บ่เอาเลยโอ้ยแต่มันหอมพี่น้องอีแม่ข่อยแต่มันหอม เห็ดปวกไก่น้อยขาใหญ่ๆยาวๆนะครับ มื้อนี้ก็บ่าวดินก็สิไปส่งเสียมให้แม่
เบิ่งครับผมพี่น้องบุ้ยยิ่งให้ดี
FC ครับบุ้ย
บุ้ย
งามเนาะ
ยิ่งเปิดยิ่งเจอ งัดใบไผ่อยู่ครับพี่น้องว่าไง อุ้ย
เบิ่งในพี่น้อง ดอกบ่แม่นธรรมดาเด้ครับ ขาพุ่นน่ะเห็ดปวกู
อาบ อาบูจะบุย
ไก่น้อย
อาบูจะบุยที่เขาดิดเอาจุ่มนี่เนี่ย เอ้ยครับผมพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆอุปุอิปิ
อ๋อเพิ่มพี่น้องพี่น้อง เต็มเลยครับผมพี่น้องเต็มคาราเบลเลยพี่น้อง นะครับผมที่ดินเก็บ
ปื้ย แค่ในฝนบ่ตกถึงเป็นบ่มีดินจับน้องบาบอย
แม่น ฟังทั้งไอ้ซ้ายมือฟังผลกับเกิดที่กันด้วยครับพี่น้อง
เกิดเบิดทุกหม่องทุกแกพี่น้อง
ทั้งฝากข้างข้าง เกิดที่กันครับ แต่ว่ามาสอนโพ่นนี่ครับผม
เกิดอ้อมโพนเลยครับ จับแห้งกับบ่ได้พี่น้องเห็ดปวกแกหน่อยมันเปราะมันบางครับ นี่เด็ดขาเด็ดขา
ครับ
เอาง่ายๆเลย
เฮ้ย จุ่มอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวมาบอยสิลักเก็บก่อน เมืองมาดิน
ปาดเลยปาดเลยจุ่มปาด
จั่วนี่
อยู่
เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งครับ
ปาดออกแน่
นี่ แบบสวยเลยพี่น้อง น่าขาวจุด
สองคนครับ
โอ้ ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้ แม่ FC เพิ่นทำมาเก็บกับบ่าวดินกับบ่าวบอยนี่ เพิ่นจะมันสิไปออนซ่อนน้ำบ่าวดินบ่าวบอยพี่น้อง พูด
นี่ห้องยากเขาก็เอาคลิปนี้ไปเลยครับ
ขาแม่ FC นะครับ มาเห็นกับบ่าวดินบ่าวบอยนี่ สิบอกได้เลยว่าตอนซ่อนครับเต็มโพนเลยพี่น้อง
ฟังเพลงขึ้นหลายแท้
หลายครับเกิดเต็มโพนโพนบักใหญ่ครับ ว่ามันเกิดธรรมดาครับทียิบเลยพี่น้อง
ธรรมดา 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 นะครับพี่น้องครับ เต็มเลยครับยมหัน เต็มโพนดีครับผมพี่น้อง
กล่องก็ตั้งยากๆแล้วพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่ง
อุตส่าห์เบิ่งคนผู้หายซ้ำพอผู้เพิ่นดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเกิดแล้วฝนก็บ่ตกลงมาใส่ลักษณะ ดอกเพิ่นก็บ่เปื้อนครับพี่น้องครับ
แข็งครับผม
เบิ่งมาดินก็จุ่มเอาเลยครับ ตัดขา
โอ้ยพี่น้องครับ
แช่น้ำแช่น้ำเกลือครับ การล้างเห็ดปวกไก่น้อยก็คือเอาไปแช่น้ำเกลือนะครับก็ซาวๆเซ่อๆออกครับผม
อีสานมันละคำ
ซาวแล้วก็เซ่อออกครับ
สาวเสื้อ
เซ่อออกแล้วก็ไปหมกใส่ใบตองซาตองกุงหอมห่วยๆ จ้ำด้วยข้าวเหนียวฮ้อนๆครับแซ่บจัง หนูสวยน่ารักจัง ตาฮักตาฮักพี่น้อง
นี่ครับ
ตาฮักคือผู้เก็บนี่แหละครับคือผู้เก็บนี่แหละครับ
มาบอกเลยว่าบ่แม่นเถาคือผู้เก็บบ่ครับ
หย่องเจ้าของ หย่องเอาแน่บ่มีคนอื่นหย่องนะพี่น้อง หย่องเอาเจ้าของเองนี่แหละ หย่องเจ้าของว่างามคิดบวกไว้คิดบวกไว้ ว่างามว่ารอกะ โอ้ย หมกแสบๆพี่น้อง รอบแรกของปี
เนี่ยนะครับ
รอบแรกของปีได้ครับกับการเก็บเห็ดปวกไก่น้อยครับ
อุ้ยหอมหอมพี่น้องหอมหอม
มันหอมอยู่แล้วเห็ดปวกไก่น้อยนี่
หอมหอมครับพี่น้องครับ ติดกินเห็ดปวกเลยเหรอเนาะอ้ายเนาะ
กินเห็ดปวกใหญ่
มันเป็นกินเห็ดปวกเลย
แต่เห็ดปวกนะครับแต่ว่าเพิ่นเกิดเป็นลักษณะ สายพันธุ์ ไก่น้อยครับ
สายพันธุ์เมืองนอก
สายพันธุ์ไก่น้อย
สายพันธุ์เมืองนอก
ตอนนี้หน่อไม้กำลังรอบ่าวดินกับบ่าวบอยอยู่ครับ <laughs> หน่อไม้กำลังรอให้เราสับอยู่นะครับ
หน่อไม้เพิ่นกำลังรออยู่ครับ
หน่อไม้กะสิออก
รอให้บ่าวดินกับบ่าวบอยไปหาอยู่ครับเพิ่นนั่ง
พี่เพ่นเอ
เพิ่น้ว่า
ย
นั่นไปไรหาไว้ถาแล้วครับ
มาเก็บนมไอเห็ดปวกไก่หน่อยน้องเดิม แม่แม่ FC ทุกหม่องทุกบอนครับมาเก็บเห็ดปวกน้ำบ่าวดินครับ
หน่อไม้นั่งหาไว้ถาแล้วครับผม
บางหันนี่บ่าวดินไปเอาใบตองมาห้องกระตาครับ ใส่เห็ดปวกไก่หน่อย บ่าวดินพอหน่อไม้ซ้ำแขนนี่พี่น้อง ซ้ำแขนอีหลีเด้พี่น้อง กำลังบ่าวดินกระสิไปเอาจังหน่อยนี่ครับ รอก่อนนะหน่อไม้
เศร้าด้วยครับผมพี่น้อง มากินซ้ำอิ่มแซ่บๆนะครับผม
แม่แม่
ซ้ำพังเสียดายนะครับ
แม่แม่ FC ผู้เพิ่นมาหาบ่ได้เพิ่นบ่ได้มาหาบ่าวดินก็จะเป็นอยากให้เพิ่นได้มาเก็บกับบ่าวดินเด้
เนาะ
ครับ ผู้เพิ่นไปมาบ่ได้นะครับเก็บแข้งเก็บขาผู้เฒ่าอยู่บ้าน
หาไป
ครับ
บางเทื่อ
ขั้น
บ่าวดินกับบ่าวบอยก็ไปฝากผู้เฒ่าเนาะอ้ายเนาะ
แม่นขั้นอยู่ไก่
เอาไปฝากผู้เฒ่าอันไหนที่มันเหลือกินเหลืออยาก
บ่าวดินนี่หาไปฝากแต่แม่นมากครับ
อะไรที่เฮาเฮ็ดขึ้นมานะครับหลายๆที่เฮาก็ไป ใส่ถุงไปฝากเพิ่น
ได้แล้วก็ไปฝากพ่อฝากแม่น้ำหมู่บ้านเพิ่นผู้เพิ่นหาบ่ได้
เฮ็ดอีหลีเด้อครับผมพี่น้อง
อันนี้คือความจริงครับบ่าวดินภูมิใจ
พากันเฮ็ดอีหลีแต่ว่าเฮาบ่ได้ เอาลงอันนั้นอันนี้ซื่อๆเพราะว่าเฮาบ่ได้ต้องการแบบนั้นนะครับ
เพิ่นได้กินน้ำบ่าวดินบ่าวดินก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ดอกน้อยๆซุ่มมันเปื่อยๆแล้วบ่าวดินก็บ่เอาครับเอาไว้เพิ่นเป็นเสื้อนี่คือเสื้อของเพิ่นครับนี่ ครับ เดี๋ยวบ่าวดินใส่พี่น้องเบิ่งไกลๆนะครับ เสื้อเพิ่นที่เกิดนี่ครับนี่ขาวๆนี่ครับนี่ ครับพี่น้อง จะเกิดอีกต่อไปเฮาบ่ขุดบ่โคนเพิ่นครับ ครับผมโอ้เดี๋ยว ครับผม ครับ ดอกที่สวยเลยครับพี่น้องเนี่ย ต้องใจเย็นตัดเอานะครับพี่น้อง ใจบ่เย็นกะเก็บบ่ได้นะครับเห็ดปวกน้อย แต่แม่นมันเกิดหลายดีครับพี่น้องผมเกิดเต็มโพนครับ
โอ้ยแม่ บ่มีดินพร้อม
ปกติเห็ดปวกน้อยนี่ สิบ่ดอกขนาดนี้เด้ครับดอกน้อยๆอันนี้ขาใหญ่อีหลีครับ ขาใหญ่ขายาว ป
ขาวเลยครับผมืพี่น้อง
ด ฟังบ่าวบอยนี่แห้งคัก
ขาใหญ่ ใหญ่ครับขาแบบใหญ่เลยครับผมพี่น้อง
โอ้โห อาหามบังเทมดำเทมเท
โอ้ย
ม
เก็บเก็บเก็บ เก็บเอาดิน้
อุ ยขาบ่าวบอย
ขาตัวใดขาข่อยหรือขาเห็ด
ขาเห็นตัว
เอาบ่
ช่วงนั้นขาเจ้าพี่น้องพี่น้องมึงเนี้ย
จากแล้วขาว่าขาข่อยงาม
ดอกแบบสุดยอดเลยพี่น้องครับ โอ
ให้พี่เขาดินเก็บคร้
ยมึงัเนี่ย
บคนนะครับผมพี่น้อง
นี่หรือขานี่หรือขา
พี่เขาดินเก็บตัวนั้นซะครับโอ้ไม่แทงตา
ไม่ทางดากบ่
ไม่ทางตา ทางยังด่าข่อย
เนี่ย งามอีหลีพี่น้อง
พี่น้องครับเบิ้งครับ
ปานดงดอกไม้ครับ
พี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้งของป้าบอยเก็บเมื่อกี้ครับผมพี่น้อง
ปาด มาตามซ่อนให้บ้าบอยุ
บ้ยพี่น้องครับ
ผู้ละอ้อมพ่มเก็บบ่เบิดครับ
วันนี้ป้าบอยก็สิเอาไว้ในรถครับอันนี้สิเอาใส่ไว้ในรถครับผมพี่น้อง
ดูนะ
นี่เบิ้งกระตาป้าบอยครับ
สวยงามตามท้องเรื่องเดี๋ยวบ้าวดินสิเก็บกอนี่กันครับ
เดี๋ยวให้พี่เขาดินเพิ่นเก็บก่อนครับผม
ครับ บ้าวดินบ่ได้ถอดบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อครับเพราะว่าการเก็บเห็ดปวกหน่อย ถ้าใส่ถุงมือเห็ดปวกจะหักครับบ้าวดินจะถอดถุงมือครับ บ้าวดินก็สิค่อยเก็บไปนี่แหละครับ เก็บใจเย็นๆครับ เสียดายเห็ดนะครับ กว่าจะเกิดให้เรากินได้แต่ละปีต้องรอเป็นปีนะครับ บ่าวดินก็จะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแบบแซ่บนัวเลยครับ คุณยายทองแต่เป็นสีดีใจได้เห็ดปวกไก่หน่อย <laughs> ดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย
เปิดก่อนนะ สวัสดีครับ
เบิ่งครับ
พี่หัวดินครับ
ครับ
กำลังเก็บครับพี่หัวดินกำลังเก็บ
เก็บเห็ดปวกกันหน่อยน้ำบาวดินครับผม
โอ้ ยเต็มโพนเลยครับผมพี่น้องขาวจานพันครับ
หลายอีหลีครับ
เบิ่งครับผมพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งแน่
งามงามมาบ่อยมัน ครับ
เกิดอ้อมโพ้นครับผมพี่น้อง
ให้พี่น้องเบิ่งโพนเนี่ยบ่แม่นเว้าเล่นบ่แม่นเว้าเอาเด้อพี่น้อง โพนใหญ่ๆนั่น อ้อมโพนเลยเก็บบ่เบิดดอกครับมื้อนี้ บ่าวดินกับบ่าวบอยก็สิเก็บเอาแต่พอกินครับ ถ้าแม่นเห็ดปวกใหญ่นี่บ่เหลือดอกครับ
ไกลๆด้วยครับผมพี่น้อง
ถ้าแม่นเห็ดปวกใหญ่นี่งัดเอางัดเอาละครับ
เห็ดปวกตั้งบ่แม่นเห็ดปวกใหญ่เนาะ
ถ้าแม่นเห็ดปวกใหญ่นี่บ่าวดินกับบ่าวบอยนี่งัดเอาสุดยอดแล้วล่ะครับ บ่เหลือจักดอกแท้ละครับ <laughs> เนี่ยครับ
ครับอ้อมโพดในหาที่ฮอดดินครับผม
มาเด้อแม่แม่ครับเอ้ยแม่แม่ทางบ้าน
เออขาวๆนะแม่นเมิดครับผม
แม่ FC อันเป็นที่รักของบ่าวดินและบ่าวบอยมาเก็บ
ครับ แม่แม่จ๋ามาเก็บเห็ดน้ำกันครับสองลูกหลานครับ
ด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวป้าบอยขอโตเก็บเห็ดก่อนนะครับที่ดินจะได้เต็มตาแล้วครับผม
อุ้ย
<laughs>
บ่าวบอยอิสาบ่าวดิน
บ้าวดินถาเนี่ย
บ่าวบอยอิสาบ่าวดินครับ ยานบ่าวดินเก็บเบิดก่อน หมอนัวหัวมวนพี่น้องเอ้ย หากินเสือมือกันไป ตั้งสิละพี่น้องอีสานบ้านเฮาพอฮอดฤดูกาล ก็มีแนวอยากแนวกินให้เฮาได้หาอยากหากินครับ เฮ็ดแหน่ หน่อไม้แหน่พืชพันธุ์ธัญญาหารอีหลอกอีพุกเกิดขึ้นเต็มดงเต็มป่าเฮาอยากกินครับ
ว่ายุขนมขอไปใส่ปะ
ฮีตประเพณี ความเป็นอยู่ของคนอีสานดำรงชีวิต แบบอีสานบ้านเฮาเป็นมาตั้งแต่เขาแต่โบราณแล้วครับพี่น้อง บ่าวดินก็เก็บ อีสานบ้านเรา ทุกๆภาคบ่ว่าจะเป็น ภาคอีสานนะครับทุกๆภาคเพิ่นก็มีของอยากของกินแต่ละภาคของเพิ่นคือกันครับ บ่าวดินก็ขอบบุญขอบคุณเด้อแห่งเอิกแห่งใจจากพี่จากน้องทุกๆหม่องบอนทั่ว ทุกภาคของประเทศไทยนํครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้บ่าวดินบ่าวดินก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเช่นกันครับ พี่น้อง บ่าวดินก็สิเก็บเอา ให้เห็นดอกเห็ดไกลๆก็ได้อยู่ครับแต่ว่าเวลาเก็บ พี่น้อง ใบไผ่ปิด ขึ้นตามใบไผ่เลยพี่น้อง หลายอีหลีพี่น้องครับ เห็นดอกน้อยๆแนวนี้ถ้าเฮาดูเก็บใจเย็นๆนะครับเฮาก็ได้ หลายคือกันเด้พี่น้องครับได้เป็นแกง แม่ดอกเห็ดสวยๆเลยครับ กำลังสิพากันไปหาหน่อไม้แล้วครับขี่รถผ่าน พอดีครับแล้วก็ได้ มื้อนี้ก็สิได้หมานทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้แล้วครับพี่น้อง บ่าวบอยอย่าเพิ่งเด้อ
เนี่ย
ครับ หอมๆเนาะบ่าวบอย กินแบบเดียวกันเลยกับเห็ดปวกไง ดอกใดที่มัน เละๆก็แต่บ่ทันได้เละดอกครับพี่น้องแต่ว่าดอกน้อยๆแห้งบ่าวดินก็บ่เอาครับ ก็ให้เพิ่น เปื่อยใส่กับนี่แหละครับเพราะว่าเพิ่นก็สิเป็นเสื้อต่อไปครับพี่น้องครับ พี่น้อง ดอกเห็ดปวกน้อยๆบ่แม่นดอกน้อยๆเด้ครับ พูดนะ ดอกใหญ่อีหลีพี่น้อง ขาซ้ำเส้นเฟียงนี่เขาดินอุดมสมบูรณ์ครับปกติเห็ดปวกไก่น้อยนี่สีดอกน้อยๆนะครับ ดอกเบิ้งครับพี่น้อง ดอกแบบใหญ่ครับ นี่อีกโพนหนึ่งครับโพนเมื่อกี้นี่ แห้งใหญ่แห้งพี่น้อง นะครับผม โอ้ยครับ ขาใหญ่มากมาก นั่นไง โอ้ยขาพี่น้องเบิ่งซ้ำเส้นเฟียงอีหลีได้พี่น้อง
ก็นะบ่าว นี่ที่เขากองจับไว้นั่นก็พยานเจ้า
แป๊บเดียวบ่อย แป๊บเดียว นี่ ขาใหญ่ อีหลีครับ เอาจุ่มนี่ก้อนบ่อย โอ้ย ขาใหญ่ใหญ่ นี่นะครับ พูดนะ บาดินกับยิกเอาโหลดครับ ภาพอาจสิบ่ชัดเจนเหมือนเห็ดปวกใหญ่นะครับเพราะว่าเห็ดปวกน้อยระดับดอกเพิ่นก็สิน้อยลงกว่ากันครับ บาวดินก็ขอบบุญขอบคุณเด้อคุณ แม่แม่ FC ทุกๆหม่องบอนนะครับ บาวดินเก็บเห็ดแล้วเนี่ยบาวดินก็สิไปหาหน่อไม้ต่อครับเพราะว่ามาหอดดงแล้วครับขี่รถผ่านไก่ก็เลยเห็นเห็ดปวกก็เก็บเอาก่อนนะครับก็จังซี่ครับลวงไปหาหน่อไม้ มื้อนี้ก็สิเป็น ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้อันนี้นี่แหละครับเห็ดปวกไก่น้อยนี่พี่น้องบาวดินสิบอกว่าแกงใส่หน่อไม้สุดยอดเลยล่ะครับ แกงใส่หน่อไม้แบบแซ่บได้พี่น้องครับ หอมห่วยๆเลยครับผม มื้อนี้ก็ บาวดินของเสาร์นี่ครับเสาร์วันที่15พฤษภาก่อนจะไปหาหน่อไม้เราได้เก็บเห็ดปวกไก่น้อยครับเบิ่งได้พี่น้อง อุ้ยเต็มตาครับ บาวบอยก็ได้อีกตาหนึ่งครับ เบิ่งเนี่ยพี่น้องโมเมนต์ น้อยๆเด้ครับพุ่นนะบาวดินพากันตัดขาเรียบร้อยแล้วครับเอาใส่มีดตัดขาออกไปนี่ก็สิเอาไปแช่น้ำเกลือนะครับก็เศร้าๆมกครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย แล้วนี่บาวดินกับบ่าวบอยก็สิไปหาหน่อไม้ครับ น่าเห็ดปวกกันหน่อยขาใหญ่ๆสวยๆเลยครับ ขอบคุญขอบคุณแม่ FC เด้อครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าวดินบ่าวบอย นะครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนดินอีสานสามเหมียอีสานพาเลาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเพจทาง Facebook น้ำแน่พี่น้องเข้าไปเยี่ยมไปชมนะครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนดินอีสานเฟซทาง Facebook เฟซครับเพจครับพี่น้อง <laughs> เบาผิดบ่เคยมีเพจน้ำเขาพี่น้องก็เลยเบาผิดเบาถือครับ บ่าวดินกับบ่าวบอยก็สิไปหาหน่อไม้ละครับพี่น้องอยู่ดีแม่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากรอติดตามลูกหลานด้วยนะครับ
ครับผม